สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม สร้างที่มีชีวิตสุดแปลก คนหนึ่งผมก็พี่คนมาก็หนึ่งคนนะ คนชาตีเพิร์ดแล้วก็ คนหนึ่งเออผู้หญิง ทั้งเข้าสมานะ แล้วก็จะเป็นน้องเป็นตัวผู้หญิงหน่อย ก่อนนะคะให้มันสูงขึ้นนิดนึง แล้วก็ขยับมานิดนึงสูงขึ้นนิดนึง อ่าแล้วก็ อ่า เป็นคุณผู้ชายนะคะ ผมก็ขยับมานิดนึงอืมแบบนี้เลยครับ ผมใช้เลย ใช้ความรู้คิด เอ่อวิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กเล็กนะ ผมสร้างมาเพื่อเด็กผู้ใหญ่ เอ่อจะอืม แบบเกณฑ์มา เอ่อเด็กวิดีโอนี้ก็มีการคุกคามทาง เพศนิดหน่อยนะครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะออกดีกว่า มันจะแปลกไป คลิปมา ก็คือการสร้าง มนุษย์กลายพันธุ์ภายในครั้งนี้ก็คือ ผมจะสร้างมันแป๊บเดียวนะ แป๊บเดียวจริงๆนะ แป๊บเดียวของแท้เลย อืมมีการพูดอะไรกัน โอ้มาลิกกุยกุกกุย ทำไมดัดแปลงไม่ได้วะ โอ้ดัดแปลงก็ดัดแปลงของจริง เฮ้ยกูไม่ได้ต้องการแบบนี้ มันก็ข้าม วิธีการทำในการก็เลย ให้ทำค่าแบบนี้ หนึ่งคุณตัวผู้หญิง ยิงคุณตัว ผู้ชายแบบนี้ก่อน เขาเรียกว่าการอบสิ้น อบสิ้นหรืออบความตายกันวะ นะครับอืม เออสวัสดีครับ งานหน้ากลับไป น่ากลัวเลยเลย นี่ครับจื้อ จื้อ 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 นี่สิ มาได้แบบนี้ก็ดัดแปลงมือหน่อย ชี้มาก็ ชี้ โอเคต่อไป ก็มือข้างนี้ นะครับผม ต่อไปก็ทำให้มันออกกำลังกายวืบ ชี้มา อันนี้มันแค่ ในฝั่งนี้มากเกินไป อ่า ยกอึบอึบอืม ยกอึบอึบยิงกับอึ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 บอืม ยกอกอึบ อืม อึบเลยครับอืม ครับอืม ฉัน อะไรที่นี่ ก็ทำต้องตีนะมั้ง อ้าวเฮ้ยทำไมไม่ ทำนี้อืมก็ ทีนี้จะทำโดย สองมันเลย อืม เอากีฬามันไปแค่นะครับผม มันได้แค่แต่ยังมี นิ้วตามร่างกาย ทำตึงไม่ตึงไม่รู้ แต่คนน่าจะบ้า ว่าพี่ ใครจะไปกลัว แขนมันหายไปจริงครับ แขนอย่างเงี้ยอะไรวะ ต่อไปก็ นำตัวนะคุณผู้หญิง มาชักขึ้นชักออก คนละชักเลยครับ แล้วก็นำต่อ แบบนี้นะจะไม่ดูแบบนี้กับผ้า อืม ขาน้อง อินเดียผิดธรรมชาติ ครับผม ซึ่งมัน ใครบอกใครเห็น ก็ว่า แปลกใช่ไหมล่ะ แต่ผมว่านี่แปลกเลย ก่อนอื่นต้องทำให้ชูตีนแบบนี้ก่อน ถ้าร้านชูตีนแบบนี้เดี๋ยวก็ทำให้ตีนผสมกัน อือ ผมจะเล่นมั่วไปใหญ่แหละ ตีนผสมกันความจริงนะ ถ้าคุณว่ามันยังเละไม่พอใช่ไหม เพิ่มตัวผู้ชายร่างนี้ไปด้วย อือ ถ้าคุณยังเละไม่พออีก ก็เป็น อ่า นั้น อ่า ก็จะ ถ้าสิ่งไม่ได้เลยวะ นั่นก็สิ่งตัวนี้ไม่งเลย อืม กลายเป็นการรามิดที่ว่า แล้วก็ไปตัวนี้ก็ไปทีนึง อ่านี่ครับ มันถือดาบด้วย เฮ้ย เดี๋ยว เพื่อน ใจเย็นๆก่อนเพื่อน จะใส่อะไรมันแปลกกว่าล่ะ ตัวนี้เลยเพื่อน เธอฉันพ่อเลย แต่แป๊บนึงนะ ขออนุญาตแลกโฆษณา เอ่อ รอแป๊บหนึ่งนะ เออ ก็สวยดีนะ ไอ้เจ้าเกมเนี้ย แต่ผมก็ไม่เล่นหรอก เออ ผมก็น่าจะโหลดมาเล่นแต่นะ แต่เดี๋ยวมันไม่ใช่ตอนนี้
เป็นยังไงถ้าผู้หญิงขี้แพ้เละเทะแกะหน้ากากออกมากลายเป็นสาวสวยกับนางฟ้า
ต่อไป มา
หญิงสาวขัดรองเท้าผู้ต่ำต้อย
ต่อไป
ได้ทำข้อตกลงกับท่านชายผู้สูงศักดิ์เชซาเล่โบนาปาร์ตว่าเธอจะแสดงเป็นน้องสาวนามว่าอเดลเลดและแต่งงานตามสัญญาของตระกูลแทนเชเซ่
ก็มัน กลายเป็นการ์ตูนแบบ นี้ ได้ไงวะ
จากตอนแรกเชซาเล่นะคะคิดแค่ใช้ประโยชน์จากเธอ แต่นับวันความงามที่ซุกซ่อนก็ปรากฏออกมาในเวลาเพียงไม่นานถึงแม้ว่าอเดลที่อยู่ในชุดซอมซ่อเชซาเล่ก็ยังมองว่าเธอสวยอยู่แล้วแล้วยิ่งในเวลานี้อเดลที่เคยร่างกายผอมแห้งเริ่มมี
เอ่อ เบื่อชิป เป่งแรง ฮี ฮี ตอนนี้กลายเป็น อะไรก็ไปแล้วกันเนี่ย แต่ตัวนี้ก็ไปทีนึงดีกว่า อือหือ เพิ่มคน ผมได้เพิ่ม เจ้ากระโหลก กระโหลกเพิ่มไม่ได้เลยนะเรา โอ้ ทำไม เกมที่ผม แล้วยังไปได้อีกเนาะ อือหือ ผมคิดอะไรเล่นเนี่ยอันนี้ดาบสอง ดาบใช่ไหม ดาบแรกอะ โอ้ค้าง มันค้าค่ะ โอเคต่อไปก็ เพิ่มอีกอย่างหนึ่งนะ แล้วก็เพิ่มตัวนี้ขึ้นมา ให้เยอะขึ้น แต่ว่าสิ่งที่ผมจะทำตอนนี้ก็คือ ควรลบ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก่อนที่จะเละไปมากกว่า